วันตีบอสโฮโอชาโดเพื่อนๆเทรนเนอร์ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม ในกิจกรรมวันตีบอสชาโดนะครับ ไปช่วยโฮโอชาโดจากเงื้อมมือของแก๊งโกร็อกเก็ตโดยในกิจกรรมวันตีบอสโฮโอชาโดจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า เวลาบ่าย สองถึงห้าโมงเย็นตามเวลาไทยเลยนะครับ โดยโบนัสสำหรับอีเวนต์นี้นะครับก็คือบัตรตีบอสเพิ่มฟรีสูงสุดถึง ห้า ใบ จากการหมุนแผ่นภาพยิมนะครับ รวมกับโบนัสของซีซั่นที่หมุนได้ สอง ใบ ก็จะรวมเป็น เจ็ด ใบเลยนะครับ แล้วก็โอกาสเพิ่มขึ้นที่จะเผชิญหน้ากับโฮโอสีแตกต่างจากการตีบอสชาโดนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีท่าโจมตีเด่นของโฮโอนะครับ โดยเพื่อนๆนะครับสามารถใช้ ที เอ็ม ท่าชาร์จในระหว่างเวลาอีเวนต์เพื่อสอนให้โฮโอรู้จักท่าโจมตีชาร์จไฟศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่คิดว่าโบนัสอีเวนต์นี้เนี่ยยังไม่จุใจมากพอนะครับ สามารถซื้อตั๋วอีเวนต์วันตีบอสชาโดโฮโอได้นะครับ โดยถ้าเพื่อนๆซื้อตั๋วอีเวนต์นี้นะครับ จะได้รับโบนัสบัตรตีบอสเพิ่มเติมอีก แปด ใบ จากการหมุนแผ่นภาพยิมนะครับ รวมกับ เจ็ด ใบของโบนัสอีเวนต์ก็จะกลายเป็น สิบห้า ใบเลยนะครับ และโอกาสในการได้รับลูกอมประหลาด เอ็กซ์ แอล จากการตีบอสเพิ่มขึ้น เอ็กซ์ พี เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการตีบอส และ Stardust สอง เท่าจากการตีบอสนั่นเองนะครับ โดยโบนัสเหล่านี้นะครับจะมีผลในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่เวลาบ่ายสองจนถึง สี่ทุ่มกันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาของโฮโอชาโดที่มาในรูปแบบของการตีบอสนะครับ โดยในรอบนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมวันตีบอสชาโดกันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากจะมีบัตรให้เราหมุนได้ถึง ห้า ครั้งแล้วนะครับ ก็ยังมีโอกาสในการเผชิญหน้ากับสีแตกต่างด้วยนะครับ และที่พิเศษสำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่เอาท่าโจมตีเด่นกลับมา ให้เราใช้ ที เอ็ม ท่าชาร์จเปลี่ยนให้น้องได้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะตีบอสชาโดเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่าการตีบอสชาโดเนี่ยต้องตีใกล้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถตีจากระยะไกลได้นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมวางแผนไปเล่นในพื้นที่ชุมชนที่มีเพื่อนเล่นกันเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยตีบอสชาโดโฮโอได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ และยิ่งในช่วงนี้เนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย แล้วฝุ่นก็ยังเยอะด้วยนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะทางผมเองเนี่ยก็มีอาการภูมิแพ้กำเริบแล้วนะครับ เสียงก็จะอาจแหบๆไปหน่อยนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ